โอเค ก็สวัสดีครับ พี่พี่น้องๆทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญสรรเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำ unboxing นะครับ ก็ไม่เชิงเป็น unboxing เพราะว่ามัน unbox ไปแล้วนะครับ ก็เป็นรีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า พัดลมไอน้ำหรือว่าพัดลมไอเย็นนะครับ masterkool นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยต้องเท้าความนิดหนึ่งว่าผมเคยใช้เจ้าตัว อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวฮาตาริ นะครับ เป็นพัดลมไอเย็นเหมือนกัน ตัวนั้นจะเครื่องค่อนข้างที่จะเล็กกว่า แต่เดี๋ยวผมอาจจะมาทำรีวิวเพิ่มในตัวนั้นด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะมีการเปรียบเทียบการใช้งานว่าตัวไหนเนี่ยใช้งานเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องของเจ้าตัว masterkool ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อโมเดลของมันเนี่ยก็คือ MIK นะครับขีด สิบสี่ อี เอ็กซ์ ส่วนเจ้าตัวของพัดลมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของรอบๆกล่องกันก่อน นะครับ รอบๆกล่องเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สิ่งที่เขาจะให้เรามาเนี่ยก็คือเป็นเจ้าตัวพัดลม ตัวหนึ่งแล้วก็มีรีโมทนะครับ แล้วก็จะมีพวก ใบ warranty นะครับ แล้วก็ manual instruction ต่างๆนะครับ เขาจะให้มาทั้งหมด ส่วนรอบๆกล่องเนี่ยก็จะเป็นพวกสเปคต่างๆนะครับ ทุกคนก็อาจจะกด pause แล้วก็กลับมาย้อนดูกันได้อีกทีหนึ่งว่าสเปคเนี่ยโดนใจกันไหมนะครับ คือส่วนตัวผมเองเนี่ยจากการใช้งานจริงๆเนี่ย ชอบมากกว่าเจ้าตัวฮาตาริตรงที่มันแอบเย็นกว่าหน่อยนึง ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าเลือกเนี่ยมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละแต่ละคนมากกว่าว่าชอบแบบไหน ส่วนถ้าเกิดว่าทุกคนสงสัยในเรื่องของเจ้าตัวใบ warranty หรือว่าใบรับประกันของเขาเนี่ยนะครับ เขาจะมีการรับประกันมาให้เราเนี่ยหนึ่งปีเต็ม นะครับ อันนี้เป็นพวกรายละเอียดนะครับ หลังจากวันที่เราซื้อ ฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับว่า ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ส่งศูนย์ได้เลย ส่วนเรามาดูกันเลยดีกว่าในเรื่องของเจ้าตัวพัดลมนะครับ ว่าหน้าตาของมันเนี่ยมาดูกันในเรื่องของเจ้าตัวปลั๊กกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะแพนลงไปให้ดูข้างล่างละกัน นะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยนี่คือหน้าตาของมันนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควรนะครับ เล็กแต่ว่าพลังงานเนี่ยแจ่มมาก นะครับ อันนี้ก็คือ ทั้งหน้าตาของมัน ทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนิดนึงก็คือตรงนี้สีส้มๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็เป็นมาตรวัดน้ำนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะ เด้งสูงขึ้นมานะครับ เราก็จะดูเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันลงมาต่ำเนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำละนะครับ ส่วนปลั๊กเนี่ยก็เป็นปลั๊ก ธรรมดาเลย นะครับ โฟกัสโอเคนะครับ เสียบกับไฟบ้านได้ปกติเลยใช้งานได้สบายๆนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ ด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือในเรื่องของเจ้าตัวไอคอน ว่ามันมีการใช้งาน อันนี้เป็นถือว่าเป็นการใช้งานแบบสั้นๆนะครับ เวลาที่ทุกคนอยากจะซื้อมาใช้เองเนี่ยจะได้ ใช้กันง่ายๆนะครับ ดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นเอง ส่วนเจ้าตัวรีโมทเนี่ยจริงๆมันทำงานด้วยรีโมทได้ แต่ผมมันดันไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ก็คือหน้าตาของรีโมทเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็มันมีตัวหนังสือบอกหมดเลยว่าถ้าเราอยากจะ เปิด เจ้าตัวสวิง เปิดความเย็น เปิด speed เนี่ยนะครับ มันก็เนี่ยครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ใช้งานง่าย ส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้าพวกไฟที่แสดงสถานะต่างๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะถ้าเกิดว่าเปิดทุกครั้งที่เรากดเนี่ยนะครับ ปุ่มด้านบนเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันจะ เปิดอยู่เนี่ยประมาณ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเอง แล้วมันก็จะปิดลง ซึ่งผมชอบมากตรงนี้เพราะว่าคือเวลาสมมติเราเปิดแล้วเรานั่งดูทีวีอย่างเงี้ยแสงจากพวกสวิตช์พวกนี้มันจะได้ไม่แยงตาเรานะครับ แล้วก็ส่วนหน้าปัดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับมันเนี่ยมันมีปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ เป็นด้านบนเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวสวิงนะครับ ซ้ายขวา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับ ให้มันขึ้นบนลงล่างเนี่ยนะครับ คือเราสามารถปรับด้วยมือได้ แล้วอันนี้เนี่ยมันจะเป็น สองตะแกรงนะครับ ให้เราเลือกเนี่ยครับ อันนี้เราจะปรับขึ้นบน อันนี้ลงล่าง ปรับได้สองอันนะครับ คือมันจะไปด้วยกันหมดนะครับ เป็นชุด โอเคนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นสวิตช์แบบเหมือนเป็น physical button เลยนะครับ เป็นปุ่มที่เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ มีเสียงปักปักปึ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 กตลอดนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัว Hatari Hatari มันจะเป็นเหมือนระบบ touch นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย คือมันก็แอบดูไฮเทค แต่ว่าถ้าถามถึงเรื่องการใช้งานระยะยาวเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยมัน จะค่อนข้างที่จะเสถียรมากกว่านะครับ ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว timer นะครับ ตัวหลังจากตัวซ้ายสุดเนี่ย มันก็จะมีให้เราปรับว่าเราจะใช้เป็นตั้งเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วก็มันก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มโอโซนนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็ใช้กันได้ แต่ว่าคือ ที่บ้านก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เพราะว่าพอเปิดนานๆแล้วผมมันจะหยิกนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มสวิง อันนี้เป็นความเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะใช้น้ำเนี่ย เราใช้แค่ลมปกติ เราก็กดตรงแค่ตัว cool ตัวเดียวก็ได้ เอ้ย เราเราไม่ต้องกดตัว cool ก็ได้นะครับ มันก็จะเปิดเป็นลมเหมือนพัดลมปกติ แล้วก็นี้ก็เป็น speed นะครับ ตัว speed เนี่ยเราก็จะมีทั้งเทอร์โบ นะครับ แล้วก็ High Mid Low นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบระดับไหน คือเปิดด้วยกันกับแอร์เนี่ยก็ไม่ต้องเปิดแบบโอ้โหแรงมากก็ได้นะครับ เปิดแค่เสียง ตัวโลธรรมดาก็ได้ คราวนี้ถึงมาถึงวิธีการใช้งานนิดนึงดีกว่านะครับ คือผมจะพลิกให้ดูด้านหลังนิดนึง ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดขึ้นมานะครับ ข้างตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่เราสามารถใส่น้ำได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง เติมน้ำจากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าคนที่ขี้เกียจก้ม หรือว่าอยากจะรีบเติมเนี่ย ก็แค่ตอนแรกมันจะฝามันจะปิดอยู่นะครับ เราแค่เปิดฝาขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วเราก็ใส่น้ำเทน้ำเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะใส่แล้วมันก็จะลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงเจ้าตัวด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยเวลาเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวฮัตตารินะครับ แต่ว่าอันนี้คือส่วนตัวผมเองจากการใช้งานจริงเนี่ย ผมคิดว่าเจ้าตัวฮัตตาริเนี่ยเปิดยากกว่านะครับ อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างเปิดง่าย แต่ว่าเปิดง่ายจริงๆเนี่ย คือมันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ คือตัวนี้ความแข็งแรงมันเหมือนมันจะน้อยกว่าเจ้าตัวฮัตตารินิดหน่อยนะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยเขาก็ยังจะแถมเจ้าตัวเจล นะครับ ที่ทำให้ เกิดความเย็นเนี่ยนะครับเขาก็แถมมาให้เราสองอัน คล้ายๆกับเจ้าตัวฮัตตาริเลยนะครับ แล้วก็แต่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงว่า คอยเปลี่ยนน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะ มีพวกตะกงตะกอนเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือพยายามอย่าเติมน้ำนะครับ จนเต็มจนล้นน่ะเรียกว่าล้นดีกว่านะครับ คือพยายามส่วนตัวผมเองนะผมคิดว่า ใส่น้ำให้ประมาณอยู่ระดับกลางเนี่ยกำลังโอเค เพราะว่าข้อแรกเลยก็คือมันจะทำให้ความเย็นเนี่ยมันเย็นเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยเราใช้น้ำธรรมดาแล้วก็ใส่เจ้าตัว ที่เพิ่มความเย็นเนี่ยนะครับ คือมันก็จะเย็นเร็วขึ้นกว่าเราเติมเต็มถัง ส่วนถ้าเกิดว่าเติมเต็มถังเนี่ย เติมเกินเจ้าตัวขีด แม็กซ์ ขีดจำกัดของมันขึ้นไปเนี่ย มันมีโอกาสที่เวลาที่เราใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ คือมันจะรั่วเกิดการรั่วไหลขึ้นมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ระบบกรองน้ำในนี้เนี่ยเขาใช้เป็นระบบเหมือนระบบรังผึ้งเหมือนคล้ายๆฮัตตาริเหมือนกันนะครับ แต่ตัวฮัตตาริเนี่ยเวลาแกะเนี่ยมันจะแกะง่ายมากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยตอนที่ผมทำเจ้าตัวรีวิวฮัตตาริเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาโชว์กันว่าวิธีการแกะเนี่ยมันแกะยังไงนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือวิธีการแกะเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู ง่ายๆนะครับ คือทุกคนต้องมีตัว screwdriver นะครับ ไขควง ไขน็อตสี่ตัวนะครับ ด้านข้างมีตัวหนึ่งนะครับ ด้านหลังสองตัว แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มีตัวหนึ่ง พอแกะออกมาแล้วเราก็จะเห็นตัวรังผึ้ง นะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราถึงจะออกมาเอามาทำความสะอาดได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองคิดว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาฮัตตาริเวลาผมจะทำความสะอาดเนี่ยผมแค่ มันมีตัวแง่งมันแค่นิดเดียว ผมแค่ ปลดล็อกมันนิดเดียวมันก็เอาออกมาใช้เอามาล้างได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการใช้งานเบื้องต้นแล้วก็รีวิว unboxing สั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบ ก็กดไลค์แชร์ subscribe เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่า อากาศมันร้อนนะครับ ก็เลยคิดว่าควรจะมีพวก ตัวพัดลมตัวช่วยพวกนี้เข้ามาหน่อยเนี่ยมันก็จะช่วยให้พวกเราเนี่ยสบายขึ้นนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อน นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.